สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับผึ้งหวานพระบ้านนะคะ อี พี วันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้ก็มีพระมาให้พี่ๆพิจารณาอีกเช่นเคยนะคะ ถ้าหากพี่ๆท่านใดรับชมแล้วชื่นชอบองค์ไหน สามารถแอดไลน์หรือว่าโทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า แปด หก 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 สอง หนึ่ง นะคะ ถ้าหนูให้ดูเร็วไปก็ทักมาดูภาพนิ่งได้นะจ๊ะ พระในวันนี้นะคะ เปิดที่ สามร้อย ส่งฟรี อี เอ็ม เอส และแบบเก็บเงินปลายทางบวก ห้าสิบ นะคะ ไม่ว่าจะรับกี่องค์ก็บวกแค่ ห้าสิบ แต่ขอเป็นคนที่สะดวกรับจริงไม่ปิดเล่นนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่องค์ที่หนึ่งเลยนะจ๊ะองค์ที่หนึ่งนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะคะ พร้อมกับเหรียญหลวงพ่อเสงี่ยมนะคะ นี่ด้านหลังนะคะเขียนปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ และอีกเหรียญหนึ่งเป็นเหรียญหลวงพ่อเสงี่ยมนะคะ ด้านหลังนะคะพร้อมกับสร้อยนะคะพี่ๆ พร้อมกับสร้อย ค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นองค์ที่หนึ่งนะจ๊ะ สองเหรียญเลยนะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่สอง องค์ที่สองนะคะ เหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะเขียนปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบหกนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะเหรียญหลวงปู่ศุขนะคะ เป็นองค์ที่สอง ต่อไปองค์ที่สามนะคะ องค์ที่สามเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะ ด้านหลังนะคะ เขียนว่าวัดโสธรวรารามวรวิหารนะคะ ปีพศสองพันห้าร้อยแปดนะจ๊ะ ค่ะเหรียญหลวงพ่อโสธรองค์ที่สาม ต่อไปองค์ที่สี่นะจ๊ะ องค์ที่สี่เหรียญหลวงพ่อพิษนะคะ หลวงพ่อพิษวัดขมังนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ เขียนว่าพระอาจารย์พิษวัดขมัง พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบแปดนะคะ ค่ะ องค์นี้นะคะ องค์ที่สี่นะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่ห้านะคะ องค์ที่ห้าเป็น ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะพี่ๆ เผื่อมีคนชอบนะจ๊ะ เป็นชิ้นส่วนเลยนะจ๊ะ องค์ที่ห้านะคะ องค์ที่ห้า เป็นงา เป็นงอสระ เดี๋ยวให้ดูทีละชิ้นดีกว่า สีมันสีเพี้ยนนะคะ พออยู่บนฝ่ามือ เป็นประมาณนี้นะคะพี่ๆ น่าจะเป็นประมาณนี้นะคะ ค่ะ ชิ้นนี้นะคะเป็นองค์ที่ห้านะจ๊ะ องค์ที่ห้า ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะจ๊ะพี่ ต่อไปนะคะ องค์ที่หกนะคะ องค์ที่หกเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ ลงยานะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดนะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ องค์ที่หกนะคะ ต่อไปองค์ที่เจ็ดนะจ๊ะ องค์ที่เจ็ดเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะหลวงพ่อเงินนะคะ องค์ที่เจ็ดนะคะ ต่อไปองค์ที่แปดนะคะ องค์ที่แปดเป็นลูกอมเนื้อยาจินดามณีนะคะ ไม่ทราบที่นะคะพี่ๆค่ะลูกอมนะคะ องค์ที่แปดนะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่เก้านะคะ องค์ที่เก้าเป็นพระพุทธชินราชนะคะ หลวงพ่อเงินวัดดอนเยหอมนะจ๊ะ ค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นองค์ที่เก้านะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่สิบนะคะพี่ๆ องค์ที่สิบเป็น เอ่อ เรียกว่าเม็ดยานะคะ เม็ดยา เม็ดยาไม่ทราบที่นะคะ เดี๋ยวแกะให้ดูนะคะ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ พี่ๆ เป็นทุกองค์เลยนะคะ ได้ยกยกถุงนะคะ พี่ๆ องค์ที่เป็น เอ่อ หมายเลขสิบนะจ๊ะ หมายเลขสิบ ต่อไปองค์ที่สิบเอ็ดนะคะ องค์ที่สิบเอ็ดเป็นพระสมเด็จหลังตาแผ่นดินนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะ พระสมเด็จหลังตาแผ่นดินนะคะ องค์ที่สิบเอ็ดนะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่สิบสอง องค์ที่สิบสองเป็นพระปิดตาหลังแบบนะคะ ไม่ทราบที่นะจ๊ะ ค่ะ พระปิดตาหลังแบบนะคะ องค์ที่สิบสอง ต่อไปองค์ที่สิบสามนะจ๊ะ องค์ที่สิบสามหลวงพ่อรุ่งนะคะ วัดสวนส้ม ด้านหลังนะคะ วัดสวนส้ม สองพันห้าร้อยหนึ่ง นะคะ ค่ะ องค์นี้นะคะ องค์ที่สิบสาม ต่อไปนะคะ องค์ที่สิบสี่ <coughs> องค์ที่สิบสี่ เป็นหลวงพ่อทวดนะคะ เหยียบน้ำทะเลจืดพร้อมสร้อยนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ ด้านหลัง พร้อมสร้อยเลยนะคะ พี่ๆ พร้อมสร้อย ค่ะ เป็นองค์ที่สิบสี่นะจ๊ะพี่ๆ หลวงพ่อทวดนะคะ ต่อไปองค์ที่สิบห้า องค์ที่สิบห้านะคะ เป็นพระสมเด็จหลังตาแผ่นดินนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะ พระสมเด็จหลังตาแผ่นดินองค์นี้ องค์ที่สิบห้านะคะ ต่อไปองค์ที่สิบหกนะคะ องค์ที่สิบหกเป็น อ่า อะไรอะ หลวงพ่อไปล่นะคะ หลวงพ่อไปล่วัดกำแพงนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ สองสี่เจ็ดแปดนะคะ หลวงพ่อไปล่วัดกำแพงองค์ที่สิบหกนะคะ ต่อไปองค์ที่สิบเจ็ด องค์ที่สิบเจ็ดเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ ด้านหลังนะคะ เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงองค์ที่สิบเจ็ดนะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่สิบแปด องค์ที่สิบแปดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ วัดหนองโพสองสี่แปดสอง ค่ะ เป็นองค์ที่สิบแปดนะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่สิบเก้านะคะ องค์ที่สิบเก้าเป็นเหรียญพร้อมสร้อยนะคะ เหรียญหลวงพ่อหนึ่งนะคะพี่ๆ องค์ที่สิบเก้านะ หลวงพ่อหนึ่งพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดนะคะ หลวงพ่อหนึ่งวัดห้วยโลง ด้านหลังนะจ๊ะ พร้อมสร้อยนะคะ เป็นองค์ที่สิบเก้านะจ๊ะพี่ๆ องค์ที่สิบเก้า ต่อไปองค์ที่ยี่สิบนะจ๊ะ องค์ที่ยี่สิบหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะคะ ด้านหลังนะคะ ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้านะคะ ค่ะ องค์นี้นะคะ องค์ที่ยี่สิบนะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ องค์ที่ยี่สิบเอ็ดเป็นพระสมเด็จนะจ๊ะ ด้านหลังนะคะ ค่ะ พระสมเด็จองค์นี้นะคะ องค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะ ค่ะ พี่ๆวันนี้ก็ให้ดูครบทุกองค์แล้วนะคะ ถ้าหนูให้ดูเร็วไป ทักมาดูภาพนิ่งได้นะจ๊ะพี่ๆ ทักมาดูภาพนิ่งได้เลยนะคะ ที่ไลน์นะคะ เปิดให้เช่าบูชาที่สามร้อยเหมือนเดิม ส่งฟรี อี เอ็ม เอส และแบบเก็บเงินปลายทางบวกห้าสิบนะคะ ไม่ว่าจะรับกี่องค์ก็บวกแค่ห้าสิบนะคะ แต่ขอเป็นคนที่สะดวกรับจริงไม่ปิดเล่นนะจ๊ะ ฝากพี่ๆติดตามทุกวันจันทร์และวันพฤหัสนะคะพี่ๆ สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่รับชมนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ